ข่าวนี้นะคะเหมาะกับคนที่ไม่เก่งภาษาค่ะเพราะว่ามีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะคะเพิ่งแบบเปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นหูฟังแปลภาษาซึ่งสามารถแปลภาษาได้แบบเปรียไทามถึง40กว่าภาษาด้วยกันค่ะนอกจากนั้นนะคะยังเพิ่งได้รับรางวัลน,นวัตกรรมมาจากงาน CS 2021ที่เพิ่งผ่าน้นไปนะคะ่ะ ภาษาเปรยียบเสมือนกับประตูไปสู่ความรู้ใหม่ที่ช่วยเพิ่มโอกาสให้กับการทํางานนะคะแต่สําหรับคนที่ไม่สันทัดด้านภาษาก็มีตัวช่วยเช่นกันค่ะโดยหูฟังรุ่นล่าสุด Time k e t t l e W T2H ค่ะ ซึ่งหูฟังนี้นะคะสามารถแปลภาษาได้มากกว่า40ภาษาด้วยกันแล้วมีถึง93สำเนียงค่ะและยังแปลได้แม่นยำถึง95และสามารถแปลภาษาได้โดยไม่ต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตสุดยอดมากจริงนะคะระบบการแปลภาษาของหูฟังนี้ต่อยอดมาจากเทคโนโลยีแปลภาษาที่ถูกพัฒนามาก่อนหน้าทั้งหมดค่ะโดยใช้เครื่องมือแปลภาษาชั้นนำ6แบบ ไม mm hmm. ่ว Morocco, tomato, BLANK, ่าจะเป็น Google, Microsoft, Hoya รวมถึงเครื <t <t ่องมือแปลภาษาของ Time Cattle เองที่มีระบบ AI ที <t <t ่ฉลาดมากๆนะคะเขาสามารถที่จะจับคำพูดเสียงแล้วก็แปลภาษาได้อย่างถูกต้องที่สำคัญค่ะใช้เวลาในการแปลภาษาแค่0.5มิลลิวินาทีหรือเท่ากับ0.001วินาทีเท่านั้นเองถึงได้บอกว่านี่คือการแปลภาษาแบบเรียวไทม์นะคะ คราวนี้มาดูฟังก์ชันการใช้งานของหูฟังแปลภาษานี้กันนะคะมี3โหมดด้วยกันค่ะโหมดแรกก็คือ s ซ m u มอลโหมค่ะอันนี้ใช้สำหรับการสนทนาระหว่างบุคคลนะคะโดยสามารถแชร์หูฟังข้างเดียวกับคู่สนทนาโดยหูฟังทั้งสองเนี่ยจะทำหน้าที่แปลภาษาให้แก่กันโดยแปลทั้งเสียงที่พูดของเราแล้วก็แปลเสียงที่เราได้ยินแบบเรียลไทม์ค่ะ โหมดที่2ก็คือ Speaker Mode นะคะโหมดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการสนทนาระยะเวลาสั้นๆตัวหูฟังจะแปลภาษาที่เราพูดแล้วก็พูดออกมาผ่านทางสมาร์ทโฟนให้อีกท่านหนึ่งเนี่ยได้ยินผ่านลำโพงแล้วก็สามารถที่จะแสดงข้อความได้อีกด้วยค่ะและโหมดสุดท้ายก็คือทัชโหมดนะคะโหมดนี้เนี่ยเหมาะกับการสนทนาแบบกลุ่มใช้งานง่ายค่ะแค่เราแตะเบาๆที่หูฟังเพื่อเปิดการใช้ใหม่ รองรับการใช้งานได้ถึง6คนนะคะโดยจะแปลภาษาในแยกกัน6ภาษาพร้อมกันเพราะฉะนั้นฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะใครโดนป้ายยาอยากได้หูฟังรุ่นนี้เขาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะคะในเดือนเมษายนปีนี้แล้วค่ะราคาโปรโมชั่นรีบไปจองไว้ก่อนได้นะคะอยู่ที่2,970บาทส่วนเซ็ตใหญ่ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ครบชุดอยู่ที่7,440บาทค่ะ